ครูท้านักเรียนทำการเรียนรู้แบบไม่รู้ตัว ข้าพเจ้า นาย Peemapon Hempoom ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนวัชรวิทยา ปฏิบัติหน้าที่ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หัวหน้างานส่งเสริมประชาธิปไตยนักเรียน ด้วยความมุมานะ มุ่งมั่น เสียสละเพื่อส่วนรวม ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพครู ส่งผลให้ประสบความสำเร็จ ได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดี โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ การแข่งขันภาพยนตร์สั้น ระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับประเทศ การแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับประเทศ การแข่งขันสภานักเรียน ระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ จี แพส ไฟว์ Step ร่วมกับกระบวนการเรียนรู้การท้าทายเป็นฐาน เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นนวัตกรออกแบบการ์ดเกม ที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน เป็นการเรียนรู้ในบรรยากาศเชิงบวก ท้าทาย สนุก เล่นได้ทุกที่ เล่นได้ทุกเพศทุกวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร และโรงเรียนวัชรวิทยา ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งดำเนินการ สาม ระยะ ระยะต้นน้ำ ระยะกลางน้ำ ระยะปลายน้ำ จนทำให้เกิดนวัตกรรมในครั้งนี้ นอกจากนี้ ปัจจุบัน โลกหมุนเร็วโซเชียลแรง งานเดิมๆที่เคยให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติ ไม่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ผู้เรียนเห็นกิจกรรมในโซเชียลแล้วเปรียบเทียบกับการเรียนการสอนในโรงเรียน ช่องว่างระหว่างเจน ผู้เรียนเติบโตมากับเทคโนโลยี ชอบความท้าทาย แต่ครูบางท่านยังวนเวียนอยู่กับการจัดการเรียนรู้แบบเดิมอยู่ ผู้สอนจึงต้องพยายามปรับตัวเองให้ทันต่อความต้องการของผู้เรียน กระแสการ์ดเกมในโรงเรียน ผู้เรียนสนุกในการเล่นการ์ดเกมยามว่าง การต้องการความรู้ที่คงทน ความรู้ที่คงทน เกิดจากการทบทวนบ่อยๆ ดังนั้นผู้สอนต้องหากระบวนการที่จะทำให้ผู้เรียนเรียนแบบไม่รู้ตัว ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หากประยุกต์เทคนิคการเชื่อมโยงความรู้เดิม เพิ่มเติมความรู้ใหม่ โดยใช้วิธีการครูท้านักเรียนทำการ์ดเกม ที่ผู้เรียนสนุก และมีความสามารถในการพัฒนาการ์ดเกม จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่คงทน ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน และตอบสนองต่อมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของรายวิชาได้เป็นอย่างดี กระบวนการในการออกแบบและสร้างนวัตกรรม เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร และตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลาง วิเคราะห์สมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ศึกษากระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning จี แพท ไฟว์ Step การท้าทายเป็นฐาน นำเสนอรูปแบบการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียน วัชรวิทยา เพื่อรับคำแนะนำ การนำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติ ขั้นที่ หนึ่ง Gathering การเลือกรับข้อมูล ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน ผู้เรียนดูคลิปวิดีโอทบทวนความรู้ ผู้สอนตั้งคำถามจุดประกายความคิด ขั้นที่ สอง Processing การจัดทำข้อมูล แบ่งกลุ่มผู้เรียนดำเนินกิจกรรม ตามเอกสารการวิเคราะห์ผู้เรียน นำเสนอผลงานและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ขั้นที่ สาม Applying One การปฏิบัติการ กิจกรรมท้าทาย นวัตกรรมการ์ดเกมการปกครองไทยสไตล์ ผู้เรียนร่วมกันวางแผนด้วยระบบ พี ดี ซี เอ ผู้เรียนลงมือดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ ขั้นที่ สี่ Applying to การสื่อสารและการนำเสนอ ผู้เรียนนำเสนอนวัตกรรมต่อผู้เชี่ยวชาญ และนำข้อเสนอมาปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรม ขั้นที่ ห้า Self Regulating ผู้เรียนร่วมกันสรุปความรู้ ผู้เรียนเผยแพร่ผลงาน ผู้เรียนชื่นชมผลงานร่วมกัน ผู้เรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน ผู้เรียนประเมินความพึงพอใจต่อวิธีการจัดการเรียนการสอน จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคะแนนร้อยละความก้าวหน้า ห้าสิบห้าจุดห้า และผู้เรียนมีความพึงพอใจในกระบวนการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับมากที่สุด นอกจากนี้ ผู้เรียนเป็นนวัตกร สร้างสรรค์นวัตกรรมการ์ดเกม การปกครองไทยสไตล์ ที่เกิดจากการเชื่อมโยงความรู้เรื่องรูปแบบการปกครองไทย โดยใช้กระบวนการ จี พาส ไฟว์ Step ร่วมกับกระบวนการเรียนรู้ การท้าทายเป็นฐาน การ์ดเกม การปกครองไทยสไตล์ ประโยชน์ที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมต่อการจัดการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้สนองต่อความต้องการของผู้เรียนที่ชอบความท้าทายและลงมือทำอย่างมีความสุขในบรรยากาศเชิงบวก และผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบไม่รู้ตัว การ์ดเกมที่ผู้เรียนสร้างขึ้น สามารถนำมาทบทวนความรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา และสามารถเล่นที่บ้านกับทุกเพศทุกวัย สร้างความสัมพันธ์กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ผู้เรียนสามารถนำทักษะการออกแบบการ์ดเกมไปสร้างเป็นอาชีพในอนาคต ผู้เรียนได้รับเกียรติจากโรงเรียนวัชรวิทยาให้นำเสนอนวัตกรรมการ์ดเกมการปกครองไทยสไตล์กับรายการโทรทัศน์ คือ รายการมองมุมใหม่ไฟว์โฟกัส รายการ Thailand Weekly ผู้สอนนำผลการจัดการเรียนรู้ไปเผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับ ได้แก่ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมประกวดแผนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม การประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลนวัตกรรมต้นแบบเชิงวิธีการ การจัดการเรียนรู้ Active Learning รูปแบบ จี พาธ ไฟว์ Step ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร เป็นวิทยากรแลกเปลี่ยนเรียนรู้กลวิธีการสอนและชมนิทรรศการ สร้างนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน รูปแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี พาธ ไฟว์ Step โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ร่วมกับโรงเรียนคลองขลุงราษฎร์รังสรรค์